ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะ อยู่กับผมอีกเช่นเคย P02 Gamer นะครับ โอเคครับวันนี้ เราก็จะมา ทำทุกอย่างที่เราสามารถทำได้ต่อนะ <laughs> โอเคขอเดินเช็คของก่อน น้ำไม่มีฮะ ผมก็จะช่วงนี้ผมจะทำน้ำทำอะไรไว้รอก่อนนะจะเตรียมเสบียงก่อน เพื่อจะทำให้เลือดมันเต็ม เตรียมเสบียงเก็บของก่อนนะครับช่วงนี้ ของเยอะจัดรู้สึกลกๆจัดของแป๊บ นี่ย่างต้มไข่ไปหนึ่งที อัปเกรดของก่อนของรู้สึกว่ามันสึกหรอลงแล้ว พันยา มันขึ้นยามันขึ้นทีละ20ป่ะเมื่อกี้ผมเห็นแบบๆเฮ้ยโชคดีชาติ เจเดมอนเลย อันนี้ผม ก็จะวิ่งฟาร์มคงฟาร์มของไปก่อนนะเพราะว่าของขาดมาก ขอฟาร์มไปก่อนผมยังคิดไม่ออกผมจะทำอะไร แต่ว่าผมต้องหา diamond ไว้เยอะๆเพราะ diamond ผมไม่พอ เผื่อได้อัพแบบ ได้ซ่อมไม่ใช่อัพได้ซ่อมพวก นี่แหละพวกมีดพวกกิกขวานนะขวานผมก็ว่าจะอัพเป็น diamond แล้วนะโอเคเจอหินแดง เพราะว่าผมจะอัพเป็น diamond แล้วมันจะได้แบบ ถนอมหน่อยแต่ว่า ทองมันก็หาง่ายกว่า diamond เนาะ นี่ทองพูดถึงก็เจอเลย เดี๋ยวขอเก็บไปก่อน นี่เจออีกแล้ว จังหวะไหนเราแบบหามันอะไม่เจอหรอกจังหวะไหนที่แบบเราไม่หานะโอ้โหเดินไปตรงไหนก็เจอบอกเลย ขอฟาร์มก่อนครับอยู่ในช่วงของการฟาร์มของ แตะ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 นะครับ ฟาร์มของของวันที่10นะ <laughs> แป๊บเดียวเอง เงินเยอะมากเลย ขอเช็คของก่อนเงินเหลือเยอะเงินเหลือแลกเงินเหลือ53นะเมื่อกี้ ที่เห็น ขุดเพิ่มไปก่อน เผื่อได้ไปอัพปืนถังนะ อัพปืนถังอัพ หอธนู ขอเก็บไปก่อนช่วงนี้เราเก็บของไว้ อัพทรัพยากรในบ้านเรานะ นี่เหล็กก็ ขุดๆไปก่อน เดี๋ยวพวก เนี่ยพวกปืนถัง หอธนู กำแพงผมก็จะอัพก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเจอกันคลิปไหน <laughs> พวกนี้เดี๋ยวรักษาตัวก่อน ทำการแบบ save ตัวเองในการ ยังไงอะ ในการป้องกันตัวนะเขาเรียก อุปกรณ์เสริมของร่างกาย ยังไม่อยากอัพอะเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลือง diamond มาก เดี๋ยวรอให้มันเหลือแบบแดงๆก่อนค่อยมาซ่อมมัน มันจะคุ้มค่ากว่า diamond ผมมี10 เม็ดนะตอนนี้ แล้วก็ ทองมี23ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อยู่น้ำอะโอ้ยค่ำแล้วไวมาก ขอเตรียมเสบียงแป๊บครับ ผมจะทำผ้าพันแผลนะ ทำเก็บไว้เยอะๆหน่อย โอ้ยอย่าพังอย่าพัง แป๊บนึงขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อน ตุดมันก็เจาะแรงเกิน ช่วงนี้เราวิ่งซ่อมไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะทำพวกปืนถังกับหอธนูหอธนูมีแล้ว ปืนถังผม ว่าผมต้องสร้างปืนถังอีก เอ้ากดผิดโอ้โหว่าจะซื้อ โอ้โห ว่าจะสร้างธนูไป ไอ สร้างไอที่เก็บของเฉยเลยโอ้สวยแล้ว ตาย โอ้ตรงนี้พังแล้วอ่ะโอ้ไวมาก โอ้เสียดายของเสียดายของ ไม่พอโอ้ไปตีกองไฟอีก นั่นแหละตีให้มันโดนดิตีให้มันโดนอย่าไปตีกองไฟ อย่าไปตีกองไฟ เอ้ยเอ้ยนั่นแหละ โอ้ย ตียากตีเย็นเหลือเกินประตูก็จะพัง เอาน้ำมาวางก่อนแล้วมันจะมาตีให้มันแตกอีก โอ้ยตีก่อนโดนกองไฟแก โอ้โหมุมตียากจัด โอเคเช้าสักที โอ้โห หัวจะปวดครับ ซ่อมก่อนซ่อมก่อน แค่ซ่อม บ้านซ่อมรั้วนี่ก็ ปาไปวันสองวันแล้วเนี่ย นานเหลือเกิน เอ้ย กดผิดอีกแล้วโอ้ตายแล้ว เอาป้อม <laughs> เอาปืนถังก่อนแล้วกัน เพราะว่าจะเอาป้อมธนูอะตอนแรก เพราะว่าผมจะเอาป้อมธนูเพราะว่าป้อมธนูมันถูกกว่ามันใช้พลังงานน้อยกว่า ปืนถังนะแต่ว่า มันสร้างไม่ได้อะมันต้อง ใช้ปืนถังไปก่อนแล้วกันโอเค โอเคทำรั้วเป็นอย่างนี้แทน อัพเลยปะ เดี๋ยวก่อน นี่อัพไม่ได้ สวยจัดเลยดูดิ อัพผิดอ่ะโอ้โห เดี๋ยวขอรื้อให้มันเป็นระเบียบก่อนวางผิดด้วยประเด็นอะ วางโคตรผิดอะ ตั้งใหม่ก่อนให้เป็นระเบียบหน่อย เสียดายมากเสียดายมาก <laughs> เอามาเลยเยอะแยะที่เก็บของ4อัน โอ้เสียเวลาจัดของอีก ตรงนี้แหละอะ แล้วผมว่าผมจะไป หา diamond เพิ่มนะ หา diamond เพิ่มหาเหล็กหาอะไรเพิ่มด้วยเพราะว่าผมจะมาทำพวก สร้างปืนถังกับ หัวธนูนะ เอาประตูไม่เปิดอีกโอ้ เดี๋ยวขอซ่อมรั้วซ่อมบ้านไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาใหม่ไปหาแบบฟาร์มของไว้คร่าวๆกัน น่าจะใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะฟาร์มเสร็จ โอ้โหดูดิ แค่ซ่อมบ้านก็ปาไปแล้วครึ่งวันในเกม เกินไปแล้ว บ้านเรากำลังเป็นรูปเป็นร่างนะครับเราต้องใจเย็นๆขอเช็คของแป๊บ เก็บของไว้ดีกว่าวะ โอ้ยติดประตู กล่องไหนแล้วทีเนี้ย โอเค ไม้เราก็มีน้อยแล้วนะไม้หญ้าเอาไว้ทำผ้าพันแผล อาหารเราก็ร่อยหรอมาก โอเค ไม่ยากครับหาง่ายๆอาหาร กับถ่ายแป๊บ ทิ้งเลย แล้วผมอยากได้หอธนูมากกว่าก็เลยแบบลังเลใจอยู่ จะเอา ปืนถังหรือว่าธนูดีวะ มันขาดอะไรบ้างผมก็มาดูนะว่าผมมันต้องการอะไรบ้างก็คือขาดไม้ 12กับอะไรนะ บอลเหรออะไรมันอ่านว่าอะไร บองเหรอ ไปดูนะผมไม่เก่งภาษา อันนี้ปืนถังจะใช้ไม้12แล้วก็ถ่าน2ก็คือมัน ถ่านมันหาง่ายกว่า ธนูผมลืมมันต้องใช้อะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวเอาวางไว้มัน เพราะว่ารู้สึกว่า ยิ่งอยู่นานยิ่งแบบ มันยิ่งมาเยอะขึ้นแล้วเราวิ่งซ่อมวิ่งตีนไม่ทันนะ ขอฟาร์มไม้ด้วยไม้ไม่มีไม้แบบ ร่อยหรอมาก ตัดไม้ทำลายป่าครับช่วงนี้ตึ๊ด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  ช่วงนี้ช่วงตัดไม้ทำลายป่า อยากได้หนังเหลือเกิน ไดมอนด์เราก็ขาด ต้นไม้เราก็ไม่พอ โอ้ยค่ำแล้วจะค่ำแล้ว ค่ำไวมากเลยอะทุกคน แป๊บๆเอง ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอะ คือ โอ้ยค่ำไวมาก แต่ว่ารอบนี้เราน่าจะไหวอยู่นะ เพราะว่า เรามี ปืนถัง2 3กระบอกแล้ว ปืนถัง3ธนู1นะ ผมก็จะวิ่งซ่อมวิ่งอันนี้ด้วยช่วย วิ่งซ่อมวิ่งตีช่วยด้วย แต่ผมอยากได้กองไฟ เอานี่ไง สวย โอเค สว่างขึ้นหน่อยครับ เราจะได้เห็นนะว่ามันมา ทางไหนเยอะ ทางไหนน้อยนะ มันจะได้สว่างนะ เราจะได้มองเห็นได้ชัดเจน บางทีเราแบบไม่รู้มันตีตรงนี้อยู่ โอ้โห แล้วแบบแหว่งอ่ะ <laughs> มันชอบมาตอนเราเผลอ จริงๆเนี่ยมันชอบมาตอนเราเผลอๆ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ วางไว้ไหนดี วิแถวนี้กัน โอเค สว่างขึ้นมาเยอะเลย ซ่อมไปด้วย ซ่อมไปพัง ตรงนี้แล้วก็ ดูแลรักษาบ้านครับ <laughs> กลางคืนแล้วทำอะไรได้ไม่มาก เราต้องรอตอนเช้าอ่ะ มันถึงจะแบบโอเคหน่อย เวลานี้ช่วงนี้เราก็วิ่งหาฟาร์มแถวบ้านแบบมันดึกแล้วครับ เราไปไหนได้ไม่ไกลด้วย โอเคเช้าแล้ว แต่แล้วเราก็วิ่งฟาร์มได้ อันนี้ผมจะไปทำรั้วเนี่ยนะ กระดูกน่าจะไม่พอหรือเปล่า เหล็กเราก็ต้องการ ไอรอนมาเขาเรียก เหล็กเราขุดไปเยอะๆหน่อย โอ้โห แถวนี้ต้นไม้เยอะมากอะ ต้นไม้ผมปลูกปะเนี่ย มันเป็นแถวเป็นแนวเลย เฮ้ย เฮ้ย มันมีต้นไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ปวกกัดต้นไม้ เขาเรียกว่าปวกกัดต้นไม้นะ <laughs> โอเค ตัด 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 อยู่ช่วงฟาร์มต้นไม้ ฟาร์มของ กลับมาในช่วงรายการฟาร์มอย่างเดียวครับ ไม่ทำอะไรให้คนดูดูครับ ฟาร์ม เอ้ย เอ้ย วิ่งเฉียดนิดเดียวเอง ใจเย็นพวก ขอจิ้มหน่อยสิ ขอจิ้มหน่อย โอ้ยตีอะ ขอจิ้มหน่อย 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 โอ้ย โอ้โห มันตีดิ มันตีเท่าไหร่อ่ะ 30 230จาก350อะมันตีลดไปเท่าไหร่อะ70-80เลยป่ะ นี่ตีโคตรแรง เกินไปแล้ว ตีแรงขนาดนี้ก็ไม่สู้เด้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้สีส้ม ไอ้ยมณีสีส้มเขาเรียกอะไรไม่รู้ผมเรียกสีส้มไปก่อน พันยาไปด้วยเลยทีนี้ ยาขึ้นทีละ20โอเค ยังดี ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ปุ๊บพับปุ๊บพับนะอาจจะแบบงงๆทำอะไรวะ ผมแค่แบบพลิกกล้องหาของเวลาบางทีมันแอบหลังต้นไม้เราไม่เห็นนะครับ เผื่อแบบเราพลาด แต่จริงไม่จำเป็นก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล ผมชอบอย่างนี้ อยู่ในช่วงของการฟาร์มน่าเบื่อเอ้ยสีเขียว แต่ว่าที่ขุดเราไม่อำนวยว่ะผมขอเสียงดีปะเนี่ย ดูดิมันแดงแล้วอ่ะ โอเคไว้นี่ก่อนเราค่อยกลับมา ฟาร์มอย่างเดียว นี่ดอกไม้สีขาวเก็บไปด้วย นี่เจ๊แกใจดีเหลือเกิน เดี๋ยวผมวิ่งหา diamond นะไอ้นี่มีประตูไอ้นี่ด้วย ถ้ำเดี๋ยวผมค่อยมาตอนผมพร้อมดีกว่านี้แล้วกัน ตอนนี้ยังพร้อมไม่ดี ยังพร้อมไม่ดีครับ ผมวิ่งหา diamond อยู่นะ <laughs> เพราะว่าผมจะเอาไปซ่อมของเยอะเลยอะ diamond ผมน่าจะมีไม่พอ ผมท้อมากไอ้สีแดงด้วยโอ้โห พอไม่มีที่ขุดแล้วแบบ เจอดีจัด เห็นแล้วเศร้าเลย แต่ว่าเราไม่มีที่ขุดเราแดงนะผมไม่อยากเสี่ยงเดี๋ยวมันแตกนะ แตกมาทำยากอีก ซ่อมเอาดีกว่าโอ้ดอกไม้ขาวอีกแล้วเนี่ยเวลาเราไม่อยากเจอมันก็จะเจออยู่อย่างเงี้ยครับ ของเป็นงี้แหละ ตืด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 นี่ไงเจอแล้วโอ้โห กล่าวว่าจะให้เราแบบบวกอย่างเดียวอ่ะให้อย่างเงี้ยโอ้ยจะค่ำแล้ว โอ้ยค่ำแล้ว ดอกไม้ขาวด้วยไม่เอา กลับก่อนกลับก่อน มองไม่เห็นทางแล้วตอนนี้โอ้ติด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 อะไร ติดอีกแล้วโอ้ยโอ้ยติดอีกแล้ว ต้นไม้มันเยอะเหลือเกิน ต้องวิ่งซิกแซกครับ เฮ้ยชุบชุบช่อชุบช่อ ชุบชุบโอ้ยถึงบ้านเราแล้วทุกคน อายา กองน้ำแป๊บกินเยอะไปหน่อยครับ แล้วก็ทิ้งไป ซ่อมได้ซ่อมก่อนโอเค น้ำหมดเยอะหมดสี่ถังเลยอะ ผลิตช้าด้วย เดี๋ยวเราได้ธนูอยู่นะสองป้อมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยซ่อมเดี๋ยวค่อยสร้าง ขวานจัดไปนี่เราได้แล้ว เดี๋ยวผมจะทำที่ขุด ไดมอนด์อีกอันนะมันต้องมี2อันนะมันจะได้ช่วยกัน มันจะได้พอดีนะว่าเราขุดวันหนึ่งอ่ะขุดเยอะมาก โอ้ยจะพังแล้ว ที่ซ่อมที่ซ่อม โอ้ปืนถังไม้เราก็ตีไม่ทันครับ ต้องอัพแล้วมั้งเนี้ย <laughs> ปืนถังไม้ยิงไม่ทัน โอเคเช้าไวมาก โอ้โห ก็โอเคครับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นใจผมด้วยนะคลิปหน้าผมจะมาทำให้ใหม่นะฮะ ทุกคนก็ กดติดตามผมด้วยนะคนใหม่คนเก่าหรือยังไงก็ ช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ